ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ รายการพูดจาประสาช่างโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ออกอากาศทางสถานีวิทยุจุฬา เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ทุกวันอาทิตย์เวลา แปดโมงครึ่งถึง แปดโมงห้าสิบห้า นาทีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องหัวข้อละครวิศวะ The Neverlasting ประตูนิรมิตชีวิตนิรันดร์ ความรู้ทางวิศวกรรมสู่ละครเวทีนะคะ ฟังแล้วชื่อจะยาวมากเลยนะคะ เราก็จะมาดูว่า เอ๊ะ ที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ ทางด้าน เอ่อ ละครเวทีนะคะ ของจุฬาเราเนี่ยก็จะมีละครถาปัตย์นะคะ ละครนิเทศ เอ๊ะ ทำไมคราวนี้เรามีละครวิศวะนะคะ ทีนี้เราก็จะมาพูดคุยของกลุ่มน้องที่จัดละครนะคะ ค่ะ รบกวน เอ่อ น้องๆที่กลุ่มละครวิศวะนะคะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ ว่าวันนี้เรามีใครบ้างมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหนูดีสาริภาสุจิต อยู่ปีสามคณะวิศวกรรมศาสตร์ภาคเคมีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
ค่ะ
ชื่อเลมอนนะครับยศพลพรหมศรีผ่องนะครับเป็นนิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์นะครับ เอ่ออยู่ภาควิชาโลหะการและวัสดุครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะ ในการที่เราจะจัดละครวิศวะนะคะ ของเราขึ้นมานะคะ ก็ไม่ ไม่แน่ใจว่าเราทำไมถึงมาสนใจตรงนี้ มีการตั้งเป็นชมรมอะไรยังไง ลองเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
อย่างแรกนะคะ ละครวิดวะเป็นโครงการที่ไม่ได้ ไม่ได้จัดตั้งด้วยชมรมค่ะ แต่ว่าจัดตั้งด้วยกรรมการนิสิตของคณะวิศวะเลยค่ะ ก็เป็นโครงการของกรรมการนิสิตใน ปีการศึกษาที่แล้วค่ะ แล้วก็เนื่องในโอกาส หนึ่งร้อยสิบ ปีของคณะวิศวะ และมีหอและทางสมาคมแล้วก็ทางคณะได้มีการทำหอประชุมใหม่ขึ้นมาค่ะ ก็เลยทำให้พวกเราที่เคยมีทั้งที่มีประสบการณ์ในการทำละครเวทีมาแล้วบ้าง ชอบในละครเวที แล้วก็ไม่เคยทำมาก่อน แต่ว่าก็ยังรักในการทำละครเวทีมารวมกลุ่มกันเพื่อทำงานนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ เราก็เรียกตัวเองว่าเป็นกลุ่มละครวิศวะนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็น
ใช่ค่ะ
ประสบการณ์นะคะ ทีนี้เรื่องราวของเรานะคะ เอ๊ะ ชื่อละครเราคืออะไรนะคะ The Neverlasting ประตูนิรมิตชีวิตนิรันดร์นะคะ ใช่ไหมคะ อาจารย์อ่านถูกไหมคะ ลองเล่าให้มานิดที่ฟัง เอ่อ แนวคิด เอ่อ เรื่องย่อของเรื่องตรงนี้ของเรานะคะ ค่ะ
ครับก็เรื่องย่อๆนะครับก็จะบอกเล่าผ่านตัวละครตัวหนึ่งนะครับซึ่งเราขอเรียกว่าตัวเอกแล้วกันนะครับซึ่งมีบทบาทบาทหนึ่งก็คือเขาเป็นนักสืบครับ เอ่อในเมืองเมืองเนี้ยคืรับทุกคนเนี่ยจะมีรูปแบบความสำเร็จของตัวเองครับทุกคนจะพยายามไขว่คว้าหาความสำเร็จเพื่อเข้าไปสู่ประตูนิมิตครับซึ่งเขาว่ากันว่าเมื่อทุกคนเนี่ยหรือใครก็ตามที่ประสบความสำเร็จในรูปแบบตัวเองแล้วนะครับก็จะสามารถเข้าสู่ประตูนิมิตนี้ได้แล้วประตูนิมิตเนี้ยจะส่งพวกเขาเหล่านั้นน่ะไปสู่ชีวิตที่มีแต่ความสุขครับแล้วก็เป็นชีวิตที่มีมีนิรันดร์รออยู่อะไรเงี้ยครับ
อ ม อ๋อ ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเล่าหมด เดี๋ยวไม่มี <chuckles> หมดสนุกกันพอดีเลยนะคะ
อา
เดี๋ยวเราสปอยล์เยอะไปไม่ได้นะคะ ค่ะ จริง ๆ เราก็ฟังแล้วก็เป็นเรื่องที่ เอ่อ เรียกว่าอะไรนะ มี เอ่อ แง่คิดเนาะ ให้เรา ที่เราไปดูเราก็จะได้แง่คิดมุมที่เอามาใช้กับปรับการดำรงชีวิตของเราได้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรื่องนั้นเนี่ย เอ๊ะ เราเป็นเด็กคณะวิศวะนะคะ ไปทำละครเวที มันน่าจะมี เอ่อ ความท้าทาย หรือว่าความยากลำบากในการทำละครเวทีไหมคะ?
แน่นอนค่ะ เพราะว่าจากที่อาจารย์ได้เกริ่นไปเมื่อเริ่มรายการแล้วว่าในจุฬาเนี่ยเรามีละครถาปัตย์เรามีละครอักษรแล้วก็เรามีละครนิเทศ
ค่ะ
แต่ว่าละครวิดวะเราไม่ได้มีเป็น เอ่อ งานประจำปีเหมือนคณะอื่นๆ แน่นอนว่าเราไม่ได้มีคนทำละครเป็นในในทุกๆปีค่ะ แล้วก็ความยากก็คือด้วยความที่พูดถึงละครวิดวะ หลายๆคนก็อาจจะงงว่าแล้วละครวิดวะจะทำในรูปแบบไหน เราก็ไม่ได้ทำฉากเก่งเท่าละครถาปัตย์ เราไม่ได้เล่นละครเก่งเท่าละครนิเทศ แล้วเราก็ไม่ได้เหมือนแบบมีบทที่มีแนวมีแง่คิดสูงมากๆเหมือนละครอักษร แต่ว่าเราก็จะดึงความเป็นวิศวะมาใส่เข้าไปในละครค่ะ เพราะว่าวิศวะสามารถวิศวะเหมือนแบบเราเรียนมาเพื่อการบริหารจัดการทรัพยากรที่เรามีให้คุ้มค่าที่สุด ซึ่งนี่แหละค่ะ ก็คือเสน่ห์ของละครวิดวะค่ะ
ค่ะ ก็จริง ๆ แล้วมันเป็นครั้งแรกนะคะ เราก็แน่นอนอยู่แล้ว สเต็ปแรกจะยากที่สุดนะคะ ก็เราก็อาจจะยังไม่ไปเทียบเท่ากับคนที่มีประสบการณ์ สิบ ปี ยี่สิบ ปีนะคะ เราก็ถือว่าเรา เอ่อ เพิ่งเริ่มต้นนะคะ แต่ตรงเนี้ยมันก็จะเป็น เอ่อ เป็น เป็นวิถีหนึ่งนะคะ เป็นหนทางหนึ่งนะคะ ที่ช่วยทำให้ เอ่อ นิสิตนะคะ ของคณะเราเนี่ยได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างนะคะ ก็ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือเราเรียน เอ่อ ทางด้านศาสตร์วิศวะเราเนี่ย เราสามารถนำความรู้ในทาง field ที่เราเรียนมานะคะ ที่เป็นทาง Technical ของเราเนี่ยนะคะ ความรู้ทางด้านวิศวกรรมของเราเนี่ย เราได้มีการนำประยุกต์ความรู้ที่เราเรียนมานะคะ มาใช้กับการจัดงานละครเวทีนี้ไหมคะ?
มีค่ะ ก็ตั้งแต่แน่นอนถ้าพูดถึงวิศวะหลายๆคน ถ้ามองมาอย่างแรกก็น่าจะเกี่ยวกับเอ่อด้านเว็บไซต์ <laughs> เพราะว่าเหมือนดูเป็นสิ่งที่คณะน่าจะทำมากที่สุดแล้ว ใช่ค่ะ คือเราเป็นละครเวทีที่มี เว็บไซต์ของตัวเองด้วย เพราะว่าเพื่อนๆภาคคอมมาช่วยกันทำเว็บไซต์นี้ขึ้นมา ก็จะมี เอ่อมีฟีเจอร์ต่างๆ ให้เราไปเล่นเกี่ยวกับละครได้ด้วยค่ะ ต่อมาเราก็ในการวางแผนงานตั้งแต่เริ่มโครงการเลยค่ะ แล้วก็มาดูว่าในละครของเราอ่ะต้องมีขั้นตอนในการทำอะไรบ้าง แล้วก็มีขั้นตอนไหนมีใช้เวลามากที่สุดก็คือการหา critical chart เหมือนที่เพื่อนๆในหลายๆภาคเราได้เรียน เพื่อมาดูว่าอันไหนจะเป็นตัวที่ ใช้เวลามากที่สุด แล้วก็เออเสียเสียเวลามากที่สุดในการทำโปรเจกต์ทั้งหมดค่ะ ซึ่งเราก็ใช้อันนี้ในการ ทำโครงการของเรามาตลอดเลยค่ะ ต่อมาก็คือด้วยความที่เราทำละครในช่วงที่เรายังไม่รู้ว่าหอประชุมเราจริงๆแล้วจะเป็นในรูปแบบไหน เพราะว่าหอประชุมเรากำลังรีโนเวทอยู่ด้วย เราก็เลยใช้ความรู้ด้านการดูแบบ มา มาวางแผนทั้งฉากทั้งด้านแสงแล้วก็ด้านเสียงด้วย ก็มาดูว่าเราจะต้องวางแผนบนเวทียังไงจากการดู ด้วยการที่การทำละครเวทีของเราเรื่องนี้เราทำโดยที่เฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยสิบ ปีคณะวิศวะของเรา โดยที่หอประชุมเรากำลังรีโนเวทอยู่เพื่อเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยสิบ ปีนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้เราไม่สามารถเข้าไปดำเนินงานในหอประชุมได้ก่อนเลย ซึ่งด้วยความที่เราเป็นวิศวะเราก็เลย
อืม
<laughs> ไปขอแปลนมามาช่วยในการออกแบบฉากในการออกแบบเวทีในการวางโฟลว์ต่างๆตอนงานให้ได้มากที่สุดจากการแบบเราเราเห็นแผนของตัวแปลนมาค่ะ ก็เลยใช้ความรู้ด้านวิศวะใน เรื่องแปลนแบบเยอะมากๆในการ
ค่ะ
ออกแบบงานค่ะ ใช่
จริง ๆ แล้วอันนี้พอเรามองว่าเป็นเรื่องความลำบาก แต่มันเป็นการได้เรียนรู้เนาะว่า ถึงเวลาจริง
ใช่ค่ะ
ๆแล้วเวลาทำงานจริง ๆ เราก็ต้องออกแบบแปลน เราก็ต้องไปดูว่าแปลนจริง ๆ แล้วเขา เขา เขาเป็นในลักษณะยังไง เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะไป เอ่อ เข้าในพื้นที่สถานที่ตรงนั้น เขาก็มีการใช้งานอยู่ตลอดเวลา อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นการเรียนรู้ที่ดีมากเลยนะคะ พูดถึงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตรงเนี้ยเรามีคนที่ทำงาน เอ่อ เยอะแยะนะคะ มันก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของทีมเวิร์กด้วยใช่ไหมคะ มีน้อง ๆ เอ่อ มีพี่ ๆ นะคะที่ต่างหลากหลาย เอ่อ สาขาใช่ไหมคะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างบ้าง เรามีทีมงานทั้งหมดกี่คนคะ?
โหทีมงานตอนนี้
ค่ะ
เป็นร้อยคนค่ะ
โอ้ ค่ะ
ใช่ก็จะก็จะมีน้อง
การทำงานแบบว่าอ่า ทีมใหญ่
พี่ๆน้องๆหลายๆรุ่นรวมๆกันมาช่วยทำละครเวทีเรื่องนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ก็มีทั้งน้องๆ
แล้วก็
แล้วก็มีพี่รุ่นพี่ที่เหมือนแบบว่าเป็นศิษย์เก่า ที่เขาแบบว่าเคยทำด้านละครเวทีด้าน production มาก็มาช่วยเป็น เอ่อที่ปรึกษาของโครงการเราด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ตอนแรกฟังก็ เอ๊ะ หนักใจแทนเนาะ จริง ๆ แล้ว เอ่อ เรามีพี่เลี้ยงนะคะ มีพี่เลี้ยง มีรุ่นพี่มาช่วยนะคะ รุ่นพี่ก็มีประสบการณ์นะคะ ก็คิดว่างานเราไม่ล้มเหลวแน่ ๆ นะคะ ดูแล้วออกมาน่าจะ เอ่อ ประสบความสำเร็จ เอ่อ ได้ดีแน่ ๆ นะคะ เราได้มีการเรียนรู้ในการทำงานแบบทีมเวิร์กนะคะ แล้วเราได้ มัน มันมี อันนี้เราไม่ได้ฟรีเนาะ เราต้องมีการ เอ่อ เรื่อง เรียกว่าอะไรนะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะ ตรง ticket ตรงเนี้ยค่ะ เราก็ต้องมี เอ่อ แผนในการ ในเรื่องของการเงินนะคะ ในเรื่องของการทำ Marketing พี อาร์ นะคะ ตรงนี้เราก็มีจัดการใน process นี้ด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ ก็มีการวางแผนไม่ว่าจะแบบตั้งตั้งแต่แรกเลยตอนขายตอนตอนไปไปนำเสนอสปอนเซอร์อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องทำแบบตั้งแต่แบบเออทำ
อื ม
business model ขึ้นมาไปขายงานสปอนเซอร์ แล้วก็เหมือนวางแผนการใช้เงินในโครงการว่าแต่ละฝ่ายเราจะต้องแบ่งงบยังไงค่ะ
อื ม
ซึ่งก็เรื่องเรื่องนี้ในการที่เราได้ ได้ได้ใช้ความรู้ด้านการจัดการ finance ของโครงการเรามาจากการที่เรียนมาค่ะเหมือนก็เอามาใช้ในโครงการเราเยอะมากๆเลย เราก็เหมือนแบบสามารถใช้ทรัพยากรเงินที่เรา ก็มีจำกัดอยู่แล้ว ก็ทำให้เหมือนแบบว่าเราสามารถทำงานได้มากขึ้นด้วยในเงินที่จำกัดมากๆด้วยค่ะ
นี้กลับมาในส่วนของ เอ่อ ตรงนั้นก็เราก็จะเป็น เอ่อ ในเรื่องของ เอ่อ การบริหารจัดการนะคะ ก็คิดว่ายังไง ๆ ทางวิศวะเราเนี่ยได้ไปเกี่ยวข้องกับโครงการต่าง ๆ อยู่แล้วนะคะ เวลาทำงาน อะไรประมาณนี้ ก็คิดว่าเป็นการเรียนรู้มีประสบการณ์ที่ดีนะคะ ทีนี้มัน ว่าขอกลับมาในเรื่องของการ เอ่อ จัดทำฉาก อะไรประมาณนั้นนะคะ เราก็จะมีเรื่องของการทำ เอ่อ นำความรู้ในเรื่องของการทำ model เนาะ ในการที่จะทำ เอ่อ ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์มาช่วยทำ ส ฉาก Simulation อะไรประมาณนี้ ใช่ไหมคะ มีไหมคะ ลองพอเล่าความยากตรงนี้ให้อาจารย์ฟังหน่อยค่ะ
ครับก็อย่างที่หนูดีเขาได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะครับว่าเราจัดทำงานไปพร้อมๆกับการปรับปรุงหอประชุมใช่ไหมครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ ๆ
เมื่อเรามีแปลนหอประชุมมาแล้วครับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาคือเราต้องเอ่อเอ่อวางพื้นที่แล้วเราก็ต้องมาจัดสรรพื้นที่ตรงนี้ครับให้มันไม่ดูรกจนเกินไปในตัวของฉากก็ดีหรือว่าการออกแบบแสงในหอประชุมเนี่ยครับเราด้วยความที่ว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่า เอ่อ ห้องพื้นที่ขนาดเนี้ยครับ เมื่อเราเอาแสงสีนี้มาใส่สีนี้มาใส่เนี่ย ภาพของคนดูจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง สิ่งที่เราทำได้คือเรานำ เอ่อ เขาเรียกว่าความรู้ เอ่อกว้างๆพวกนี้ครับ มาใส่เข้าไปในโปรแกรมที่เราสามารถแบบทำขึ้นมาเป็น ทรี ดี ได้ หรือว่าเป็นการคาดคะเนได้ว่า อ๋อ ถ้าเราเอาแสงนี้มาใส่ในห้องประชุมที่มีพื้นที่ขนาดนี้ มุมของคนดูไม่ว่าจะนั่งข้างหน้านั่งข้างหลังจะเกิด เอ่อ จะเห็นแสงที่มันแตกต่างกันยังไง ข้างหน้าจะจ้าไปไหม หรือข้างหลังจะรู้สึกถึงอะไรอย่างนี้บ้างอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อาจจะมีพวกแบบการทำฉากเนี่ยก็จะใช้ความรู้เชิงวิศวกรรมที่ ที่อาจจะออกประการแบบเขาอยากจะให้ลองเห็นฉากจริงๆว่าตอนนี้ครับกำลังอยู่ในโปรเซสของการแบบประกอบก็ดีหรือว่าการทำใหม่ก็ดีแบบเราพยายามนำความรู้มาใช้แบบณตอนนี้ผมเพิ่งรู้ว่าอ๋อนี่แหละสกรูจริงๆนะ อันนี้คือแบบอ๋ออ๋อนี่คือหัวตัดเหรออันนี้คือแบบอ๋อเราใช้หัวนี้ในการประกอบชิ้นนี้อะไรเงี้ยครับมันทำให้พวกเราเห็นภาพได้ง่ายขึ้นมากกว่าการเรียนตอนปีหนึ่งที่อาจจะมีแค่รูปภาพมาบ้างอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือเราเห็นจริงๆเรารู้ว่าการใช้งานจริงๆของมันเนี่ยต้องใช้แบบไหนอะไรเงี้ยครับ
เรา อืม อืม ค่ะ เป็นประสบการณ์จาก Hand on เลยนะคะ แบบว่าลงมือทำนะคะ แล้วก็จะเกิด skill นะคะตรงนี้ค่ะ ก็เราก็จะโยงมาถึงแบบ โอ้โฮ ฟังมาตั้งนานแล้วนะคะ ทีนี้แบบถ้าคนที่สนใจเนี่ยอยากจะติดตามไปดูละครเวทีอันนี้เรามีจัดวันไหนคะ?
ก็ละครเวทีของเรานะครับจะจัดที่หอประชุมวิศวะนะครับก็คือจัดวันที่สิบแปดสิงหาคมนะครับถึงยี่สิบสิงหาคมเลยนะครับซึ่งจะมีทั้งหมดห้ารอบด้วยกันครับแล้วก็ถ้าอยากจะติดตามข่าวสารเพิ่มเติมเนี่ยของทางเราเนี่ยอย่างที่แจ้งไปนะครับมีเว็บไซต์เอ่อละครวิดวะ ดอท คอม นะครับอีกทั้งยังมี ไอ จี ให้ติดตามกันได้นะครับแล้วก็อาจจะมีแบบช่องทางอื่นๆเช่นแบบอาจจะมีการส่งเข้ามาใน ไลน์ หรือมีโปสเตอร์ที่แบบอาจจะแปะตามคณะต่างๆซึ่งสามารถไปติดตามได้เลยครับว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรมาให้ทุกคนลองเล่นกันบ้างอะไรเงี้ยครับสามารถติดตามได้ตามแพลตฟอร์มดังกล่าวเลยครับ
อืม ค่ะ ละครวิศวะ ดอทคอม นะคะ เราชื่อเรื่องละครเราคือ The Neverlasting ประตูนิมิตชีวิตนิรันดร์นะคะ เผื่อเวลาที่ไปอ่านหรือว่าได้ยินมานะคะ
ครับ
อันนี้คือละครวิศวะเป็นครั้งแรกของคณะวิศวะเรานะคะ ที่จัดละครเวทีนะคะ อ่า ทีนี้เราไป เรา เราอยากจะซื้อบัตรเราก็ติดตามตามช่องทางนั้นนะคะ ก็เสิร์ชคำว่าละครวิศวะ ดอทคอม นะคะ เอ่อ ราคาบัตร บัตรใกล้หมดยังคะ ยังพอที่มีโอกาสเนาะ เพราะว่าวันศุกร์นี้แล้วนะ เอ้ย ศุกร์หน้านะคะ ศุกร์หน้า ศุกร์ที่ เอ่อ สิบแปด สิงหานะคะ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ มีทั้งหมดกี่รอบนะคะ
ห้ารอบครับ
ห้ารอบค่ะนะคะ ก็มี เอ่อ ลองเข้าไปติดตามได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ทีนี้ เอ่อ เรากลับมาในส่วนของเรื่องของประสบการณ์ค่ะ เราสรุปนิดนึงเวลาเราน่าจะมีไม่เยอะแล้วนะคะ เราสรุปว่าสิ่งที่เราได้จัดการดำเนินการจัดละครเวทีตรงนี้ขึ้นมาค่ะนะคะ เราได้เรียนรู้อะไร ได้นำความรู้วิศวะได้ในส่วนของในการที่จะ เอ่อ เอ่อ ในการที่จะนำเสนอเรื่องของเรื่องราวตรงนี้ด้วย มันก็ได้ให้ข้อคิดนะคะ ในการที่จะให้คนที่มาดูเนี่ยได้ข้อคิดในการ เอ่อ ไปดำรงชีวิตตรงนั้นได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ เรื่องราวที่เล่าเรื่องย่อมาให้ฟังนะคะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยค่ะ อยากจะให้สรุปอีกนิดนึงอะค่ะ หรือว่าอยากจะทิ้งท้ายนะคะ เอ่อ ว่าเราอยากจะ เอ่อ ทิ้งท้ายอะไรประชาสัมพันธ์ในเรื่องของ เอ่อ ละครของเราก็ได้นะคะ ค่ะ เชิญค่ะ
ก็ประสบการณ์ทำงานที่แน่นอนว่าสำหรับหนูดีแล้ว รู้สึกว่าการทำละครวิดวะเราไม่สามารถหาได้จากที่ไหนได้เลยค่ะ เพราะว่าเราเราทำละครที่ไหนเราก็ไม่เจอทีมเวิร์กแล้วก็มีเพื่อนมีทีมที่เป็นแบบละครวิดวะค่ะ ต่อมาก็คือเราการทำละครอ่ะมันไม่ได้มีเพียงแค่เราทำละครออกมาค่ะ แต่ว่ามันมีมันมีขั้นตอนต่างๆในละครที่มันมีความเป็นวิศวะ และมันมีความเป็นหลายๆศาสตร์มาประยุกต์กันมาผสมกันในละครที่มากกว่าที่คิด ซึ่งมันก็เลยทำให้เราได้เข้าใจในการทำงานในหลายๆด้านมากขึ้นด้วยค่ะ สุดท้ายก็คือเอ่อตัวละครของเราเราจากที่เลมอนได้พูดไปแล้ว
ค่ะ
เราพูดถึงประตูนิมิตชีวิตนิรันดร์แต่จริงๆแล้วคีย์หลักของเราเราต้องการให้ทุกคนแบบเห็นว่าความสำเร็จของแต่ละคนหน้าตาไม่เหมือนกันค่ะ ซึ่งเราแน่แน่นอนค่ะว่าหลายๆคนอาจจะมองความสำเร็จเป็นเป็นว่าเรามีความสุขเราประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่จริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้แต่ว่าแต่ละคนเราไม่ได้มีความสำเร็จที่หน้าตาเหมือนกัน ซึ่งก็อยากให้ทุกๆท่านที่มาชมละครของเราหรือว่าใครที่ผู้ฟังหลายๆท่านที่ฟังแล้วเราอยากมาชมละครของเราก็อย่าลืมซื้อบัตรมาค้นหาหน้าตาความสำเร็จของแต่ละคนในรูปแบบของตัวเองในละครของเรากันด้วยนะคะ ก็สุดท้ายแล้วละครของเราก็มีเพลงประกอบละครด้วยนะคะ
ค่ะก็
ก็
อืม
ชื่อ Neverlasting ค่ะ สามารถไปฟังได้
ค่ะ
YouTube ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็จริงๆแล้วไม่ต้องไปฟัง YouTube เลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมีเปิดให้ฟังด้วยนะคะ อาจจะแบบเป็นบางช่วงที่เวลาเรายังเหลืออยู่นะคะ
เหมือนว่าเป็นทุกที่ที่พยายามเท่าไร ก็ต้องล้มต้องพังกี่ครั้งไม่จำแม้ว่าฉันผิดหวังแค่ไหน เพราะว่าฉันนั้นเชื่อกับไฟเล็กๆในใจ ที่ยังคงไม่หายไปยังทอแสงประกายกับความฝันฉันไม่กลัวแม้เจ็บจะไม่ยอมแพ้อีกต่อไปฉันต้องยืนขึ้นใหม่และทำให้รู้ ไม่ว่าจะสูงเท่าไรฉันพร้อมจะฝ่าไปไกลแค่ไหนก็คือไกลประตูสู่ความฝันยิ่งใหญ่ไม่หวั่นใจจะก้าวเดินต่อไปไม่ว่าจะเส้นทางใดแค่ชีวิตที่เหลือมีเพียงแค่ความฝันแม้ต้องชิงต้องแข่งขันประตูที่นิมิตหนทางชีวิตนิรันดร์ก็เพราะประตูบานนั้นต้องเป็นของเรา ดูเหมือนว่าแรงโน้มถ่วงหยุดฉันไม่ให้ขึ้นไป แต่ไม่ว่าจะสูงเท่าไรไม่ยากเกินใจที่จะไปเจอ ฉันไม่กลัวแม้เจ็บจะไม่ยอมแพ้อีกต่อไปฉันต้องยืนขึ้นใหม่และทำให้รู้ ไม่ว่าจะสูงเท่าไรฉันพร้อมจะฝ่าไปไกลแค่ไหนก็คือไกลประตูสู่ความฝันยิ่งใหญ่ไม่หวั่นใจจะก้าวเดินต่อไปไม่ว่าจะเส้นทางใดแค่ชีวิตที่เหลือมีเพียงแค่ความฝันแม้ต้องชิงต้องแข่งขันประตูที่นิมิตหนทางชีวิตนิรันดร์ก็เพราะประตูบานนั้นต้องเป็นของเรา ไม่ว่าจะสูงเท่าไรฉันพร้อมจะฝ่าไปไกลแค่ไหนก็คือไกลประตูสู่ความฝันยิ่งใหญ่ไม่หวั่นใจจะก้าวเดินต่อไปไม่ว่าจะเส้นทางใดแค่ชีวิตที่เหลือมีเพียงแค่ความฝันแม้ต้องชิงต้องแข่งขันประตูที่นิมิตหนทางชีวิตนิรันดร์ก็เพราะประตูบานนั้นต้องเป็นของเรา ประตูที่นิมิตหนทางชีวิตนิรันดร์ก็เพราะประตูบานนั้นต้องเป็นของเรา
พวกเธอเนี่ยนะที่อยากทำละคร
ใช่ค่ะ
แต่นี่มันคณะวิศวะนะ
แล้วไง
แล้วจะ acting กันเป็นเหรอ
เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
อืม เดี๋ยวก่อนยังมีเรื่องอื่นอีก แล้วจะทำชุดกันได้เหรอ
ได้ดิ ก็ทำอยู่นี่ไง
แล้วจะทำกันได้ไหมฉากอะ
ทำได้ดิก็ผมวิศวะนะ
แล้วจะทำดนตรีผลิต sound ประกอบกันได้เหรอ เฮ้ย ได้ยินปะเนี่ย
โทษทีครับกำลังหา sound อยู่ ซาวนี้แม่งได้วะ
แล้วทำทำไมอะ
เพราะเราเชื่อว่าเราทำได้
แล้วเราแตกต่างจากคนอื่นยังไงอะ
เพราะไม่มีความสำเร็จที่ตายตัว เราจึงเชื่อว่าเทคโนโลยีกับศิลปะเป็นส่วนผสมที่กลมกล่อม
ก็ตอนนี้ก็คนที่เป็นศิษย์เก่าของคณะนะคะ สามารถมาติดตามดูละครเวทีทั้งก็มาชมหอประชุมที่เรามีการรีโนเวทใหม่อย่างสวยงามนะคะ ก็กลับมาเยี่ยมเยือนคณะนะคะ สามารถติดตาม ชมรายการ ละครเวทีตรงนี้ของน้องๆนะคะ ของเด็กๆนิสิตของเรานะคะค่ะ วันนี้ก็ขอ สวัสดีลาไป